ครับจารย์ปีครับ
นี่ผมมองว่ามันไม่ได้ลงเพราะพื้นฐานเปลี่ยนนะผมมองว่าเนี่ยเหมือนเหมือน SET Index เลยนะครับเขาลงมาทดสอบแนวที่ break down ลงมานะครับครั้งแรกนะครับครั้งที่สองโทษทีครับยังไม่ผ่านนะครับก็เป็นแนวต้านธรรมดาเลยนะครับแล้วก็แต่ถ้าเกิดเรามาดูภาพนี่คือภาพรายสัปดาห์ถ้าเรามาดูภาพรายวันเนี่ยจะเห็นว่า OSP เนี่ยก็ถือว่าแข็งกว่าเซ็ตนะครับเพราะว่ายืนเหนือเส้นสองร้อยวันได้แล้วนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะรอรอย่อนะครับแล้วรับเนี่ยนะครับก็อาจจะรอแถวจริงแถวนี้คือ up trend line แล้วนะครับประมาณโซน ยี่สิบสามจุดสาม นะครับแต่ถ้าหลุดลงไปอีกเนี่ยนะครับก็รอแถวประมาณ ยี่สิบสองจุดเจ็ด แล้วกันนะครับจะเป็นเข้าใกล้กับเส้นตึ๊บโทษทีนะครับคือเข้าใกล้กับเส้นสองร้อยวันแล้วก็เป็นแนวที่เคยเบรกขึ้นมาด้วยนะครับดังนั้นโซน ยี่สิบสองจุดเจ็ด ถึง ยี่สิบสามจุดสาม เนี่ยนะครับจะเป็นจะเป็นโซนแนวรับของตัว OSP สำหรับคนที่ที่ยังยังไม่มีและจะ